นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระสัทธรรม ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้เข้ามาฟัง กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับกระผมเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็กระผมก็ได้อัดนะฮะเทปบันทึกเสียง ในหัวข้ออานิสงส์แห่งการเจริญสติปัฏฐานนะฮะ ก็จะขออ้างอิงตาม พระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎก ซึ่งท่านก็ทราบกันดีนะฮะว่าสติปัฏฐานเนี่ย พระ สงฆ์พระคุณเจ้า สอนพวกเรากันเป็นประจำนะฮะนักปฏิบัติหลายท่านก็จะทราบกันดี ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบกันนะฮะว่า สติปัฏฐานคืออะไรสติปัฏฐานเป็นแบบไหน ซึ่งสำหรับท่านที่ไม่ทราบหรือเพิ่งมาฟังนะฮะชาวพุทธ หน้าใหม่ที่เพิ่งมาฟัง ก็สามารถไปหา อ่านกันได้สติปัฏฐานสูตรเป็นพระสูตรที่ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะฮะถ้าเกิดเป็นฉบับเต็มเพราะว่าอยู่ใน ทีฆนิกายมหาวรรคเนาะ เนื่องจากมันเป็นมหาวรรคเนาะมหาแปลว่าใหญ่เป็นวรรคที่ใหญ่ ก็ค่อนข้างที่จะยาวหน่อย นะฮะซึ่งค่อนข้างจะมีเนื้อหาละเอียดเลยนะสติปัฏฐานสูตรค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดเพียงแค่อานิสงส์เนาะ อานิสงส์หลังจากท่านเจริญสติปัฏฐาน แล้วเนี่ย อานิสงส์ของมันอานิสงส์ที่จะได้อะไรบ้างจากการเจริญสติปัฏฐาน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด7 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด6 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด5 ปี พึงหวังผลได้อย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด4 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด3 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด2 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด1 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด7 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด6 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด5 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด3 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด2 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐาน4ตลอด1เดือนพึงหวังได้ผลอย่าง1ใน2อย่างคืออรหันตผลในปัจจุบันหรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐาน4ตลอดครึ่งเดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งใน2อย่างคืออรหันตผลในปัจจุบันหรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกษุทั้งหลาย ครึ่งเดือน จงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐาน4ตลอด7วัน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งใน2อย่างคือ อรหันตผลในปัจจุบัน หรือ เมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี ภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางเดียว เพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อล่วงโสกะและปริเทวะ เพื่อดับ ทุกข์ และโทมนัส เพื่อบรรลุ ญายธรรม เพื่อทำให้แจ้งพระนิพพาน ทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ ประการ เราอาศัยทางเดียวนี้แล้ว จึงกล่าว คำพรรณนามาฉนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วแล ทุกท่านก็จะ เห็นได้นะฮะว่าพระพุทธองค์เนาะก็ได้ตรัสถึงอานิสงส์ของสติปัฏฐานในการเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ไว้อย่างค่อนข้างละเอียด อย่างมาก ถ้าเอาสรุป ค่อนข้างที่จะให้นะฮะว่า บุคคลที่เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย ไม่ว่าจะเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย7วันก็ดี1เดือนก็ดี2เดือนก็ดี3เดือนก็ดี4เดือนก็ดี6เดือน7เดือน1ปี2ปี3ปี4ปี5ปี6ปี7ปีก็ดี ก็สามารถพึงหวังผลได้เนาะฮะ1ใน2อย่าง อย่างแรกก็คืออรหันตผล ในการปัจจุบันก็คือในชาตินี้ กับ2ก็คือสามารถหวังผลได้ กับการที่เป็นอนาคามี เพราะถ้าไม่ได้อรหันตผลในการปัจจุบัน หรือเมื่อท่านทั้งหลายยังมีอุปทานนะเหลืออยู่ ท่านก็จะได้อนาคามี อันนี้ก็เป็น พุทธพจน์นะอยู่ในพระสูตร ทุกท่านก็สามารถไปหาอ่านกันได้ใน มหาสติปัฏฐานสูตร ในอานิสงส์แห่งการเจริญสติปัฏฐาน4อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่10นะฮะ วันนี้ก็เป็นเวลาพอสมควร ก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยที่ได้มารับฟังธรรมกันนะฮะ ก็ขอ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ